Investment Tips สนับสนุนโดย HOONVISION สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน
ค่ะสำหรับช่วง Investment Tip ของเราวันนี้นะคะ ยังเกาะติดการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ที่มีขึ้นในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันว่าตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไร แล้วก็หุ้นตัวไหนนะคะ จะได้รับอานิสงส์จากส่วนนี้นะคะ วันนี้มาพูดคุยกับคุณมงคลพ่วงเพตาค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
ดีครับพี่มงคลครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่มงคลคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ ได้ยินชัดเจนครับ
พี่มงคลคะใกล้มากๆแล้วนะคะ ที่เราจะทราบผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐค่ะให้พี่มงคลช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งค่ะว่าจะมีผลกระทบหรือส่งผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นไทยเราบ้างคะ
โอเคครับ ก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ถึงเมื่อคืนนี้คะแนนคุณแฮร์ริสเนี่ยเข้ามาใกล้คุณทรัมป์มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
ห่างกันไม่ถึง 1% แล้ว
ครับ
นะครับจะเห็นไหมว่าไม่นะครับว่าตัวตลาดอเมริกาเมื่อคืนนั้นบวกเลยนะครับ bond yield ตก
อืม
แล้วก็ในตัวดอลลาร์นั้นก็อ่อนค่าลงมาเลยนะครับก็
ครับ
ค่ะ
แสดงเห็นว่าตลาดกังวลกับเรื่องคุณทรัมป์ชนะมากกว่านะครับ ตอนนี้
อืม
ผลต่อตลาดไทยเดี๋ยวเราต้องมารอดูครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายน่าจะทราบ เป็นที่ทราบกันว่าคนจะมองกันว่าส่วนใหญ่จะมองว่าตัวคุณทรัมป์ได้เนี่ยหุ้นจะตก แต่ต้อง
ครับ
อืม
ไปดูครับ ผมคิดว่ายังไม่ได้เป็นการชี้ชัดเพราะว่าถ้าเกิดคุณทรัมป์ได้ขึ้นมาหรือคะแนนนำขึ้นมาหรือว่าเป็นผู้ชนะเนี่ยแล้วคุณทรัมป์พูดในเรื่องของสงครามว่าอยากยุติ อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นบวกครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ย ยังต้องรอดูผลจริงๆแล้วออกมาแล้วต้องดูว่าคุณทรัมป์จะพูดอะไรด้วย ถ้าพูดสงครามนำเรื่องภาษีอันนี้นะครับ อันนี้ผมว่าบวกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดถึงแม้ของคุณแฮร์ริสจะขึ้นมา บางคนบอกว่าคุณแฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยปิดประตูลบเลยคือบวกอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดคุณแฮร์ริสพูดถึงเรื่องการขึ้นภาษีของจีนหรืออะไรก็ตาม
อืม
อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นลบกับตลาดได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของผลเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ย ในมุมดาโอเองเนี่ยเราไม่ได้เล็งอย่างเดียวเลยนะว่าจะลบเราคิดว่าไม่แน่ครับ อยู่ที่คำพูดของคนชนะว่าพูดอะไร แล้วจะมีผลต่อตลาด
อืม
แล้วสัปดาห์นี้จริงๆอีเวนต์เยอะครับ มีประมาณ 5 ตัว
ค่ะ
เลือกตั้งเป็นแค่1ใน5ตัวเท่านั้นเองนะครับ 5-6 ตัวที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ครับ
อืม อืม อืมคือไม่ว่าใครจะชนะการเลือกตั้งก็ต้องรอดูใช่ไหมคะพี่มงคลว่าจะพูดถึงนโยบายต่างๆอย่างไรบ้าง
อืม
แน่นอนครับเพราะนโยบายส่วนใหญ่ก็สองฝั่งตรงข้ามนะคุณทรัมป์เองเนี่ยจะขึ้นภาษีข้างนอกแล้วก็ลดภาษีข้างในประเทศคุณแฮร์ริสก็ลดภาษีข้างนอกแล้วขึ้นภาษีข้างใน
อืม
นะครับจะเป็นอะไรลักษณะเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูนโยบายเป็นสำคัญเลยครับ
ค่ะพี่มงคลคะถ้าดูในส่วนของสถิติย้อนหลังที่ผ่านมาค่ะว่าในช่วงที่มีการเลือกตั้งอย่างสหรัฐอะค่ะปกติแล้วดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐหรือตลาดหุ้นไทยเองค่ะจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างคะ
ครับในผ่านที่ผ่านมาเนี่ยเราทางเราทำบทวิเคราะห์ออกมาตั้งแต่ปี 1992 ถึงปี 20 นะครับก็มีการเลือกตั้งทั้งหมด 8 ครั้งแต่มีประธานาธิบดีอยู่ 3 ท่านที่ดำรงตำแหน่ง 2 สมัยนะครับก็มีแค่ 2 คนที่ดำรงตำแหน่งสมัยเดียวคือคุณทรัมป์กับคุณไบเดน
ครับ
สถิติที่ผ่านมานะครับตอนที่หลังจากเลือกตั้งเสร็จหุ้นมักจะตกก่อนนะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็มักจะขึ้นทีหลัง นะครับนั่นนี่คือสถิติที่ผ่านมาแล้วก็เท่าที่เราทดสอบมาทั้งหมด 8 ครั้งเนี่ยในระยะเวลาที่เป็นระดับหลัก 6-7 เดือนขึ้นไปเนี่ยหุ้นอเมริกาจะบวกเกือบหมดเลย
อืม
ส่วนของไทยเองเนี่ยอาจจะแตกต่างเพราะไทยเองก็จะมีเรื่องของไทยอยู่ประจำอยู่แล้วเป็นเรื่องตัวแปรทั่วๆไปของเราเองแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กับในเรื่องเลือกตั้งของอเมริกาเท่าไหร่แล้วก็คราวนี้ต้องบอกก่อนครับเนื่องจากว่าสภาวะแวดล้อมของ การเมืองเศรษฐกิจแตกต่างกันภารกิจของผู้นำสหรัฐในปีนี้กับปีอื่นๆก็แตกต่างกันรวมถึงวันนี้ ราคาหุ้นอเมริกาขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็บอนด์ยิลด์เนี่ยก็เรียกว่าขึ้นมาเยอะเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตัวสถิติที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะ imply กับครั้งนี้อาจจะไม่ได้มากนักแต่ผมเชื่อครับเท่าที่มีการวิเคราะห์กันดูเนี่ยเราเชื่อว่าหลังการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐเองนั้นเนี่ยเชื่อว่าหุ้นน่าจะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแฮร์ริสหรือว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยน่าจะขึ้นครับ
อืม ค่ะ
อย่างนี้ที่พี่มงคลมองนะครับถ้าเราเจาะลึกลงไปใน sector ในกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
ถ้าแยกเป็นทั้งสองนโยบายของ ผู้เข้ามาชิงตำแหน่งนะครับมองว่ามันจะส่งผลต่อ
ทางคุณแฮร์ริสอืม
sector กลุ่มไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
โอเคครับกลุ่มที่จริงว่าไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณแฮร์ริสขึ้นหรือคุณทรัมป์ขึ้นเนี่ยสองคนเนี่ยจะมีนโยบายที่
ครับ
คล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของ นโยบายด้านการค้าต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการย้ายฐานการผลิตมาระยะหนึ่งแล้วก็น่าจะเกิดต่อไปเพราะฉะนั้นที่เรียกว่าไม่ว่าใครขึ้นมาเนี่ยได้ประโยชน์แน่ๆคือกลุ่มนิคมครับนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยจะได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการของอเมริกาเนี่ยมีการย้ายฐานตัวเองไปอยู่ข้างนอกอเมริกาอยู่จีนเนี่ยเยอะทีเดียว
อืม
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งตัว Apple นะครับคราวนี้อีกกลุ่มที่เหลือเนี่ยที่เกี่ยวข้องอ่ะหลักๆก็จะเป็นกลุ่มส่งออกครับเพราะว่ามันก็อยู่ที่ว่าภาษีกระแพงภาษีเยอะขนาดไหนแล้วก็น้อยขนาดไหน กลุ่มถัดมาคือกลุ่มพลังงานครับ อันนี้ก็จะมีผลในเชิงของนโยบายด้านพลังงานของทั้งคู่
อืม
แล้วก็กลุ่มสถาบันการเงิน ซึ่งก็จะถูกลิงก์มาจากเรื่องของทิศทางดอกเบี้ย แล้วก็เงินเฟ้อของอเมริกานั้นกลุ่มหลักๆเองก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือหุ้นไทยหรือกลุ่มของไทยเองที่อิงอยู่กับประเทศจีน ถ้าเกิดจีนเนี่ยมีปัญหามากๆจากการใช้นโยบายการค้าของตัวอเมริกาเองเนี่ยมันจะลิงก์มาถึงหุ้นไทยด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นพวกกลุ่มโลจิสติกเนี่ยจะเป็นหลักๆเลยนะครับ หรือไม่ก็กลุ่มเดินเรือเนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีตัวแปรสำคัญที่มาจากเรื่องของจีนด้วยนะครับ
อืมเมื่อตะกี้พี่มงคลพูดว่ามีปัจจัยหลายปัจจัยที่ต้องติดตามเลยค่ะอยากจะให้พี่มงคลพูดถึงเรื่องของการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนิดหนึ่งค่ะที่ทยอยประกาศช่วงนี้มีประเมินตัวเลขกำไรไตรมาสนี้ไหมคะ
ครับ ตอนนี้กำไรไตรมาสที่ 3 ที่มีการรายงานมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่ประเมินต่อไปเราคิดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 230,000 ถึง 250,000 ล้าน 202.5 แสนล้านบาท ก็ติดลบจริงๆก็ติดลบทั้ง Q on Q year on year นั่นแหละนะครับ เพราะว่าไตรมาสนี้เนี่ยจะมีประเด็นหลายเรื่องครับ โดยเฉพาะ stock loss ของตัวโรงกลั่นน้ำมัน บางรายถึงขั้นขาดทุน แต่ได้เรื่องเงินบาทแข็งมาช่วยนะครับ แต่ก็ยังไงก็ตามน้อยกว่าเรื่องของ FX ตัว stock loss อยู่ดี sector หลายๆ sector ที่พวกอาหารเครื่องดื่มดีนะครับ แต่ sector ที่ไม่ค่อยดีคือ sector ที่เกี่ยวข้องชิ้นส่วนยานยนต์ปิโตรน้ำมันไม่ค่อยดีมันเนี่ยนี่คือภาพรวมๆของตัวกำไรเท่าที่ผมดูมาเนี่ยกำไรส่วนใหญ่แล้วที่ออกมาแล้วจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
เป็นไปได้ครับที่เราประเมินขั้นต้นไว้เนี่ยที่ 2.3 ถึง 2.5 แสนล้านบาทเนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่ประมาณการไว้นะครับ อาจจะหล่นไปเหลือประมาณ 2 แสนล้านก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ทิศทางตลาดหุ้นหรือว่าทิศทางหุ้นส่วนใหญ่หลังงบเชื่อว่าน่าจะปรับตัวลงครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยประมาณ 14 พฤศจิกายนเนี่ยเราอาจจะเห็นการขายทำกำไรหลังจากที่หุ้นขึ้นมาเยอะแล้วก็การรายงานผลประกอบการผ่านไปแล้วครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณพี่มงคลมากๆนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับทางนาฬิกาออบบิเวียนครับนาฬิกาที่ออกแบบอย่างมีสไตล์ดูดีมีระดับครับจัดจำหน่ายโดยบริษัทไวโอเลียนจำกัดถ้าสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0971935282 ครับหรือ add ไลน์ ตาม QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้นะครับวันนี้ต้อง ขอบคุณแขกรับเชิญทุกๆคนนะครับแล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่
ค่ะ
ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 9 น.ถึง 9:30 น.ครับขอบคุณครับ